ออกขวามาครับตั้งกันใหม่ฮะเรื่องที่จะรากจี้ขึ้นมาเอง ขยับหาช่องตรงนี้ออกบอลมาไม่แม่นดำรงดักไว้ได้ออกซ้ายมาหย่องประทวน ตั้งกันที่หย่องประทวนครับรากจี้จี้ขึ้นมาเองครับดึงจังหวะจับยึกยักย้อนหลังมาที่โอ ครับแทงช่องนี้เอาแม่นอีกแล้วไม่ล้ำหน้าด้วยสับซ้ายไปแล้วก็หาย โอ้ยังไงก็ไม่รับนะครับไปเช็คพลาดครับแนวรับของทางสท ต้องเอ็กซ์พูเรฟซีโอ้ต้องดึงจังหวะของทางโอเร็กครับสวยเหลือเกินครับ ดึงจังหวะรอตัวสอด โอ้เป็นใครครับเดี๋ยวมองไม่ทันแล้วครับ เป็นสองประสานจะดูโอหรือเปล่าว่าเป็นสองโอเลยครับ โอ้โห เป็นโอเล็กกับโอใหญ่ครับ ตอนนี้ครับหนีห่างไปอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ไม่เป็นไรครับก็เล่นกันสนุกสนานออกกำลังกายกันครับไม่ต้องไปถอดใจ สู้กัน รอ